กุ้งสับชุบเก็บขนมปังทอดนะคะ เด็กๆก็กินได้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ ทุกคนกินแล้วอร่อยดีค่ะ ต่อไปก็มาสับกุ้งกันค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ แครอทค่ะ ต้นหอมค่ะ รสดีเล็กน้อย เกลือเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ ซอสหอยเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เครื่องปรุงก็กะใส่เอานะคะ แล้วแต่ว่ากุ้งเรามากและกุ้งเราน้อยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบโกกินะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาหยอดเก็บขนมปังได้เลยค่ะ ถ้ามีเวลาก็แช่เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะได้แข็งตัวดีนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทอดเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเก็บขนมปังจะไหม้ก่อนนะคะ สุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นพร้อมทานแล้วค่ะ ไปทำให้เด็กๆดูนะคะ